รู้กันแล้วครับเริ่มจะรู้กันแล้วว่าไปไม่ไหวหรือไม่ไปไหวไหมการพายแต่ละเที่ยวการพายแต่ละเที่ยวต้องทำใจนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพราะว่าการพายแต่ละเที่ยวนั้นบอกแล้วนะครับว่าถ้าเรือเขาสู้ได้แต่เขาสู้แน่นอนครับแต่เส้นทางเส้นทางของเรือมันบ่งบอกนะครับว่าบางลำนั้นอยากจะอยู่ไปสายนึงแล้วครับพออยากจะอยู่สายนึงแล้วเพราะว่าอยู่สายนี้มันหนักเหลือเกินมันหนักเหลือเกินเลยต้องปล่อยเรือแบบนี้ขอโทษด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าไม่ถูกใจท่านไม่ถูกใจท่านอยู่ในสายตาแล้วไม่รู้สึกว่ามันมองแล้วไม่ไปมาเหมาะสมก็ขอกราบประทานอภัยเพราะตอนนี้เรือเราเรือเราก็พายไปสมาคีทำสามัคคีทำกันอยู่สี่บางทีก็ว่าใครจะอยู่ใครจะไปไม่แน่นะครับมันไม่แน่ครับตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเข้าเส้นชัยเพราะทั้งคู่นั้นยังสูสีกันอยู่ครับ
ครับยังสูสีแบบนี้พายแบบนี้ต้องเอาบอกพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมให้ทราบด้วยนะครับเพราะว่าเขาทราบแล้วว่ารู้ว่าประมาณไหนว่าลำไหนที่จะไปขึ้นเล่นประเภททางบนลำไหนที่จะไปเล่นพระเล่นทางล่างคือกอหนึ่งแล้วก็กอสองนั่นเองนะครับเที่ยวนี้สุพัฒน์ขอไปสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมล่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งอันนี้ก็พายหนีแบบสบายอกสบายใจพายรู้อกรู้ใจเอาพรวิชิตสิงห์สวัยนาวาตามมาปล่อยให้สิงห์ปทุมหนีเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสิงห์ปทุมเป็นเรือชนะสิงห์ปทุม
กติกาคือกติกามารยาทก็ต้องมีด้วยครับวันนี้ จากจังหวัดสกลนครนามว่าพรบุกรมนายท้ายเปิดตัวมาแล้วบุญเหลือจากท่าพระสปปลาว วันนี้พรบุกรมต้องบอกว่าขอยืมหน่อยโดยการศรัทธาหลวงพ่อพระครูหนุ่ม
โอ้โห
สุตะรัตโนภาสมาใส่ต่อท้ายพรบุกรมสุตะรัตโนภาส
ใช่
คนหัวก็เช่นเดิมครับทีมงานกำจัดพรปุกรม ซึ่งอยู่คู่กับพรปุกรมก่อนที่จะก้าวมาเป็นทีมงานของเขาวงนาวา ตัวเรือวันนี้ได้เรือของลุงสุริยาของเสียอ๊อฟ อ๊อฟลุงสุริยานั่นเองเป็นผู้จัดการทีม และอนุเคราะห์ตัวเรือมาด้วย ครับ
ออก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 มาแล้วจ้า
หามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติเทเขาลงครับตกครับด้วยห้าสิบห้าบนผายล่องกับสายน้ำล่องกับสายน้ำเที่ยวสุดท้ายครับดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงผอนปูกบผอนปูกบจะหนีแล้วปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อในเมื่อสุภัตรากรสุภัตรากรครับดูที่ว่าเรือดำเรือนี้เรือดำเรือนี้จากราชบุรีจากราชบุรีเจอกับไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้หนุ่มหน้ามนดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพาหนีเส้นชัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้มาดูที่ว่าพรปูกรมสุวัฒรากรสุวัฒรากรตอนนี้ได้ท่าได้ทีหนึ่ง ยาวตามกระชากกันครับหลวงพรปูกบพอปูกบยังผายตามอยู่สุภัทรากรสุภัทรากรเริ่มจะหนีมาด้วยดูรองน้ำสีน้ำเงินในน้ำสุภัทรากรได้ทีแต่ทีครับดูที่ว่าจะผายหนีได้ตลอดปลอดภัยไหมแต่ปูกบปูกบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือมันเกิดอะไรกันขึ้นครับเล่นอะไรกันเนี่ยต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจับต่างคนต่างไปสุภัทรากรหนีหนีแล้วจ้า
เฮ ฮัชชาเฮฮัชชาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เฮฮัชชาตอนนี้เริ่มสุภัทรากรเหนือไอเค หนีเข้า เสียไทย
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับ ให้กับทีมเรือสุภัทรกรจากจังหวัดราชบุรีเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง ล่องน้ำสีน้ำเงินเพชรน้ำค้างวัดปัจจทายิกาวาส โดยท่านพระครูธรรมโสภิต ท่านเจ้าวาดและเจ้าคณะอำเภอสามโคกฝ่ายธรรมยุทธ์จังหวัดปทุมธานี วันนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วม ในเรือเจ้าภาพจังหวัดปทุมธานี เจ้าแม่เหลืองทองนั้นวัดปัญญาอำเภอเสาให้ จังหวัดสระบุรี ดูที่ว่าเรือของห้ากับเรือในลุ่มแม่น้ำป่าสัก วันนี้ตัดรอบไม่ตัดเชือก ชนะสองในสามชิงชนะเลิศประเภทกสอง แพ้สองในสามชิงที่สามที่สี่ประเภทกสองครับพี่น้อง แก้วมณีรัตน์กับเจ้าแม่ทองคำเตรียมด้วยนะครับแก้วมณีรัตน์กับเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตเตรียมด้วย ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขอขอบคุณทีมงานศรีสตึกกับสอนชัยเนาะเรารออยู่ริมฝั่งนะครับขอบคุณมากครับทีมงานศรีสตึกกับทีมงานสอนชัยทัพนาวา มาแล้วจะนับเป็นฟองปล่อยพ้นกระจุยกระจายในรอบรองชนะเลิศเอาแล้วว่าเที่ยวนี้จะทำได้ไหมหนอเหลือเพชรน้ำค้างเหลือดีเหลือดังของพี่พี่น้องชาวลำลูกกาของแม่วัดปัญจทายิกาว่าพี่เล็กพี่หนูและก็น้องหนุ่ยรวมด้วยช่วยกันเอาแล้วว่าวันนี้ท่านอาจารย์ชัยดูเลี้ยงดูทีเอลบีอยู่ที่วัดเอาแล้วเป็นกำลังใจเพชรน้ำค้างจะทำได้ไหมหนอเพราะเจ้าแม่เหลืองทองเจ้าแม่เหลืองทองล่องน้ำสีน้ำเงินตีคู่กี้คู่กี้จูจีมันแล้วนะจ้าจะบอกเฮ้ย
เอาละครับเพชรน้ำค้างบอกว่าถ้ายังไงยังไงอยากจะสู้กับเหลืองทองสักทีเหลืองทองว่าไงเหลืองทองว่าไงเพชรน้ำค้างปทุมธานีเจอเหลืองทองเหลืองทองสระบุรีเอาละเว้ยเหลืองทองก็เปิดเพชรน้ำค้างก็เปิดต่างคนต่างเปิดนายขายส่งนายขายส่งเต็มที่นายขายส่งเต็มที่หมายถึงส่งไวพายไม่ใช่ชื่อส่งนะจ๊ะ
ว่าแล้วหัวท้ายท้ายเปิดต่างฝ่ายต่างบนต่างฝ่ายต่างทำจวงกันมาเต็มเต็มร่องน้ำแดงเพชรน้ำค้างเพชรน้ำค้างจะฉายแล้วเว้ยร่องน้ำน้ำมันจะไม่เลี้ยงทองไม่ใช่ย่อยจะไม่เลี้ยงทองตีตี จะไม่เลี้ยงทองตี จะไม่เลี้ยงทองตีจะไม่เลี้ยงทองตี ตี แล้วก็ไหล
เข้าเส้นชัย
ครับเป็นไงเข้าเส้นชัยกับการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินได้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่เหลืองทองไปเลยชนะเจ้าแม่เหลืองทองไปเลยชนะครับพี่น้อง
The winner is
แล้ว ล่องน้ำสีแดงแก้วมณีรัตน์วัดบางไผ่ อำเภอบางมูนาจังหวัดพิจิตรเรือในลุ่มแม่น้ำใต้ เจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตของสิบสี่ อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เทียบทุนนี่เลยครับพี่น้อง
ท่านอาจารย์ครับผมขอผังรายการต่อจากคู่สามสิบเก้าเลยครับอาจารย์ครับ ผังคู่แข่งจากคู่ที่สี่สิบเลยครับ
มาแล้วจะเที่ยวนี้แก้วมณีรัตน์วัดบางไผ่ดูสิที่ว่าจะทำได้ไหมหนอไปเจอกับเจ้าแม่ทองคำเหลือเก่าเหลือเก่าเหลือเก่าหวานแล้วน้องใหม่สู้กันยิบตายิบตาแบบนี้พี่น้องชาวบางไผ่ดูไล่ตนกันที่บางไผ่บางบุญนาคทั้งจังหวัดพิจิตรเป็นกำลังใจให้พี่พี่น้องชาวบางไผ่ในนามของแก้วเอ๋ยแก้วมณีรัตน์ในขวัญใจของท่านกำนันพันลบท่านแก้วท่านเสียดายท่านไม่อยู่มาดูเอาละว่าทีเดี๋ยวนี้แก้วมณีรัตน์จะทำได้ไหมหนอเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำเจ้าแม่ทองคำสิงห์รังสิตพี่ชไหนก็ไม่อยู่เหมือนกันต่างคนต่างไม่อยู่ยังคงเรือเอาแล้วว่าทีเดี๋ยวนี้ไม่อยู่เหมือนกันผีพนมมามันเดี๋ยวนี้แม่ของคำสิงห์รังสิตจะทำได้หรือไม่ได้
แม่ทองคำบอกว่ายังไงยังไงขอชนะไว้ก่อนการเข้าเส้นชัยคือชัยชนะแล้วค่อยว่ากันค่อยว่ากันค่อยว่ากันในการกลับสายน้ำว่าแล้วแก้ทองคำแก้ทองคำเจ้าแม่ทองคำเริ่มเปิดหนีเริ่มเปิดหนีแต่ว่าไอ้เรือพิจิตรน้องใหม่ล่าสุดคนสุดท้ายหรือไม่ยังไม่แน่ใจมันก็บอกว่าให้พายไปเถอะพายไปเถอะพี่พายไปเถอะพี่ยังไงยังไงผมก็ได้แค่นี้แหละก็ได้แค่นี้แหละแต่ภายในจังหวัดพิจิตรระวังผมนะคะ
ว่าแล้วก็ปล่อยหัว เข้าเส้น
ใช่ ครับประมาณตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับเจ้าแม่ทองคำเป็นเรือชนะเจ้าแม่ทองคำเป็นเรือชนะครับพี่น้อง
The winner is
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าในเมื่อในเมื่อรู้ชะตากรรมตัวเองครับในเมื่อพรดูที่ว่าเที่ยวนี้จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อสีสตึกสีสตึกครับเรือไทยนายกจิตครับถือว่าโลกบุญธรรมนานายกเป็นแจ๊คครับถือว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อรองน้ำแดงรองน้ำแดงพรวิชิตพรวิชิตดูที่ว่าเที่ยวนี้เทพองค์นี้จะช่วยได้หรือไม่ได้
ไม่มีใครช่วยเราได้นะครับเพราะพายแบบนี้พายแบบนี้บอกกันนะครับว่าข้าวซื้อมาหาได้แล้วคนที่จะกินข้าวเที่ยงเนี่ยไม่กินข้าวเที่ยงก็หาข้าวกินก่อนเพราะเรือคู่นี้พายแบบสามัคคีทำพายแบบสามัคคีทำเพราะเขารู้ชะตานะครับว่ามันจะเป็นต้องตะบี้ตะบันพายเขาบอกนะครับว่ากีฬาที่เหนื่อยกีฬาหนึ่งนอกจากแล้วนอกจากแล้วก็มีนี่นะครับพายเรือยาวพายเรือยาวถือว่าเหนื่อยครับเพราะว่าออกจากจุดปล่อยจนถึงเป็นไทยไม่มีโอกาสได้หยุดพักผ่อนเลยไม่มีโอกาสจะหยุดพักผ่อนขอทั้งสองลำก็อย่างที่บอกนะครับว่าแล้วว่าแล้วคู่ต่อสู้ลงน้ำแดงก็กระชากเรือยาวไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินร่องน้ำน้ำเงินครับสีสตึกเป็นเรือชนะครับสีสตึกเป็นเรือชนะครับ
The winner is สีสตึก from Blue Zone 这轮的获胜者是สีสตึก。